สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องอัคคีพิฆาตสวรรค์
ทุกๆคนที่อยู่ตรงนั้นต่างมองไปที่ตัวตนผู้มีกลิ่นไอที่น่าเกรงขามด้วยความตกตะลึงเซี่ยถิงเวยผู้ที่แข็งแกร่งกว่าขันทีหลินพวกเขารู้สึกไม่คุ้นเคยแปลกๆและคิดว่านั่นยังเป็นองค์ราชาของพวกเขาอยู่หรือเปล่า เซี่ยถิงเวยแต่เดิมมีความแข็งแกร่งอยู่ที่ขอบเขตเสินโหยวขั้นที่สี่ถึงขั้นที่ห้าของขอบเขตเสินโหยวอยู่แล้วความแข็งแกร่งของเขาในตอนนี้นั้นเป็นขอบเขตจินกังจริงๆหรือ ยิ่งกว่านั้นหากสำรวจมองดูแล้วเขาอาจจะอยู่เหนือขั้นที่ห้าของขอบเขตจินกังด้วยซ้ำนี่ไม่ใช่ประเด็นหลักประเด็นสำคัญคือเซี่ยถิงเวยซ่อนเรื่องนี้เอาไว้หากไม่ใช่เพราะเจียงอี้โจมตีเมืองหวังเขาก็คงจะไม่เปิดเผยตัวตนใช่ไหม เมื่อยี่สิบกว่าปีก่อนดูเหมือนว่าจะมีจอมยุทธผู้หนึ่งที่บุกทะลวงขอบเขตจินกังได้แต่อย่างไรก็ตามเขาก็ไม่พอใจกับความสำเร็จของเขาและไม่ได้ป่าวประกาศให้โลกรับรู้เพื่อยินดีและสรรเสริญเขา แต่เขาเลือกที่จะปกปิดมันแม้กระทั่งจากผู้เป็นภรรยาและลูกชายแม้กระทั่งขุนนางที่เขาไว้ใจมากที่สุดมิฉะนั้นความลับนี้จะถูกเปิดเผยไปทั่วพิภพ เมื่อยี่สิบกว่าปีก่อนเซี่ยถิงเวยยังไม่ได้สืบทอดบัลลังก์และยังคงเป็นเพียงองค์รัชทายาทเขายังอายุไม่ถึงสามสิบปีด้วยซ้ำเมื่อนึกย้อนกลับไปองค์รัชทายาทผู้ที่กำลังจะสืบทอดบัลลังก์ได้บุกทะลวงขอบเขตจีนกังได้ หากข่าวนี้แพร่ออกไปเซี่ยถิงเวยจะต้องทำให้ทั่วทั้งทวีปตกตะลึงแน่นอน หากเป็นคนอื่นพวกเขาคงจะป่าวประกาศให้โลกรู้ไปแล้วและตำแหน่งของเขาจะมั่นคงดั่งหินผาอำนาจของอาณาจักรเสินหวูจะได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างมากแต่เขากลับเลือกที่จะปกปิดมันมากว่า สิบถึงยี่สิบ ปี เมื่อทุกคนนึกถึงเรื่องนี้พวกเขาก็อดไม่ได้ที่จะสั่นสะท้าน เซี่ยถิงเวยเป็นคนที่มีความอดทนนักแต่ทำไมเขาถึงได้ปกปิดมันหรือเขาต้องการที่จะยึดครองทวีปนั่นคือเหตุผลที่เขาปกปิดมันเขาเตรียมที่จะเคลื่อนไหวในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดเขาต้องการที่จะสร้างปาฏิหาริย์ แต่ตอนนี้เพราะเขาถูกเจียงอี้บีบบังคับจึงไม่มีทางเลือกนอกจากต้องจำใจเปิดเผยมันออกมาช่างหัวเหตุผลไปก่อน เซี่ยถิงเวยในตอนนี้ได้สร้างความกลัวในใจประชาชนอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนเขาเหมือนอสูรพันปีที่สวมหนังมนุษย์อยู่พวกเขาทั้งหมดมองมาด้วยสายตาที่ไม่คุ้นชินซึ่งดูหวาดกลัวมากๆมีหลายคนที่ตื่นเต้นขณะที่ดวงตาของพวกเขาเผยความปรารถนาอันแรงกล้าตอนนี้พวกเขามีผู้ปกครองที่ทรงพลังเช่นนี้ในตอนนี้จำนวนผู้เชี่ยวชาญขอบเขตจินกังในอาณาจักรเสินหวูมีถึงสามคนแล้ว ในเมื่อเซี่ยถิงเวยสามารถปกปิดความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเขาได้แล้วเขามีไพ่ตายอีกเท่าไหร่กัน ไม่มีใครรู้ได้เลย หากพวกเขาติดตามผู้ปกครองผู้นี้ อนาคตของอาณาจักรเสินหวูจะรุ่งโรจน์ตลอดไป บางที อาณาจักรเสินหวูอาจจะกลายเป็นจักรวรรดิเสินหวูเลยก็ได้ เจียงเปียหลีวิ่งไปด้วยความเร็วดุจสายฟ้าในขณะที่ดวงตาของเขาเผยถึงความสูญเสียฝ่ายหนึ่งก็เป็นผู้ปกครองของเขาในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นบุตรที่เขาให้กำเนิดมา เขาตกอยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเป็นอย่างมาก ตอนนี้เขาสับสนมากและรีบตรงไปที่นั่นโดยไม่ได้คิดสิ่งใด เขาจะทำอะไรต่อหลังจากที่มาถึง เขาก็ยังไม่ได้คิดถึงสิ่งนั้นเลย เปียหลีอย่าทำให้องค์ราชาผู้นี้ผิดหวัง ข้าต้องการให้เจ้าเป็นขุนนางอันดับหนึ่งของประวัติศาสตร์และให้ตระกูลของเจ้ารุ่งโรจน์ชั่วนิรันดร์ ทันทีที่เสียงนี้ดังก้องมาร่างของเจียงเปียหลีก็สั่นสะท้าน เขาหยุดนิ่งในขณะที่ดวงตาของเขาเจ็บปวด เซี่ยถึงเวยใช้จุดอ่อนของเขามันเป็นเรื่องจริงที่เขาต้องการเป็นอันดับหนึ่งอย่างแท้จริงตลอดชีวิตของเขา แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เซี่ยถิงเวยพูดถึงตระกูลเจียงด้วย ตระกูลเจียงได้ก่อร่างสร้างตัวบนดินแดนแห่งนี้มานับหมื่นปี ตระกูลเจียงมีผู้สืบทอดสายเลือดหลายหมื่นคน หากเขากล้าขัดขวางเซี่ยถิงเวยไม่ให้สังหารเจียงอี้ สมาชิกตระกูลเจียงนับหมื่นก็จะต้องตายเพื่อเจียงอี้ เขาเป็นพ่อของเจียงอี้ก็จริงแต่เขาก็เป็นประมุขตระกูลเจียงเช่นกัน เซี่ยถิงเวยกระแทกฝ่ามือลงไปซึ่งทำให้อากาศสั่นสะเทือนมากขึ้นซึ่งเจียงอี้เหมือนเป็นพืชน้ำในคลื่นยักษ์ดังที่เขาลอยอยู่กลางอากาศไม่ต้องพูดถึงย้ายร่างฉับพลันเลย แม้แต่จะปล่อยการโจมตีไปยังเซี่ยถิงเวยยังยากเพราะเขาไม่สามารถเพ่งเล็งไปยังเซี่ยถิงเวยได้เลยแม้จะเป็นเช่นนั้นเขาก็ไม่ได้ตื่นตระหนกอะไรและมองไปที่เจียงเปียหลีที่อยู่ไกลๆเขาเห็นเจียงเปียหลีกำลังรีบตรงมาอย่างบ้าคลั่งแต่จู่ๆก็หยุดชะงักและมองไปที่เจียงอี้ด้วยความเจ็บปวดในตอนนี้เจียงอี้รู้สึกได้ถึงความอบอุ่นในใจเขาเล็กน้อย เลือดย่อมข้นกว่าน้ำและเจียงเปียหลีไม่ใช่คนฟั่นเฟือน เขายังคงเห็นว่าเจียงอี้เป็นลูกชายของเขา ดังนั้นเจียงอี้จึงยิ้มออกมาอย่างจริงใจจากนั้นเขาก็หลับตาลงและดูเหมือนพร้อมที่จะตายไป ฝ่ามือยักษ์ของเซี่ยถิงเวยกระแทกลงไปอย่างรวดเร็วขณะที่ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความตื่นเต้นเขาปกปิดความแข็งแกร่งของเขามานานนับยี่สิบปีเพียงเพื่อเฝ้ารอเวลานี้เวลาที่จะทำให้ทั่วทั้งพิภพต้องตะลึง ความแข็งแกร่งของเจียงอี้ก้าวกระโดดเกินไปและเขาเป็นศัตรูตัวฉกาจของตระกูลเซี่ยหากปล่อยให้เจียงอี้พัฒนาต่อไปเป้าหมายทุกสิ่งของเขาก็จะต้องพังพินาศลงไปด้วยน้ำมือของเจียงอี้ เหตุผลที่ทำไมเขาถึงไม่ออกคำสั่งให้ไปจับกุมตัวหลิวอี้อย่างรวดเร็วนั้นก็เป็นเพราะเขาเฝ้ารอเวลานี้ เมื่อเห็นว่าเจียงอี้กำลังหลับตารอรับความตาย เมื่อเห็นว่าเจียงเปียหลีไม่กล้าเข้ามายุ่งและเมื่อเห็นว่าสัตว์อสูรหยาจื้อกำลังสู้กับขันทีหลินอยู่ เมื่อเขาเห็นว่าทุกอย่างสมบูรณ์แบบเพียงใด รอยยิ้มของเขาก็สดใสขึ้นเรื่อยๆ แต่ทว่า ในตอนนั้นเองเจียงอี้ก็ยิ้มออกมาอีกครั้งในขณะที่ดวงตาของเขาเบิกโพรงขึ้นและจ้องมองไปที่เซี่ยถิงเวยจนฝ่ายตรงข้ามสามารถเห็นร่องรอยการเยาะเย้ยในดวงตาของเจียงอี้ไม่ได้การละ หัวใจของเซี่ยถิงเวยหยุดเต้นไปชั่วขณะขณะที่เขารับรู้ได้ถึงอันตรายถึงตายแต่เขาก็ตอบสนองช้าเกินไปฝ่ามือของเจียงอี้ส่องสว่างขึ้นขณะที่เขาปล่อยฝ่ามือออกมามากกว่าสิบฝ่ามือ เปลวเพลิงได้เกิดตัวขึ้นบนฝ่ามือของเจียงอี้และกลับกลายเป็นทะเลเพลิงที่พุ่งเข้าหาเซี่ยถิงเวย เปลวเพลิงได้เปลี่ยนเป็นสีเขียวจางและเปลวเพลิงทุกลูกนั้นดูราวกับว่ามีราชันมังกรแหวกว่ายอยู่ในนั้น มันร้อนมากจนเซี่ยถิงเวยรู้สึกว่าร่างกายของเขาแทบลุกเป็นไฟทันทีที่เปลวเพลิงนั้นปรากฏขึ้น เจียงอี้ไม่สามารถเพ่งเล็งไปที่เซี่ยถิงเวยได้แต่เขาก็ไม่จำเป็นต้องทำเช่น นี่ไม่ใช่การโจมตีด้วยแก่นแท้พลังหากแต่เป็นเปลวเพลิงจริงๆเปลวเพลิงที่น่าสยดสยอง เซี่ยถิงเวยรู้สึกถึงความหวาดกลัวหากเป็นการโจมตีด้วยแก่นแท้พลังหรือการโจมตีรูปแบบเต่าเขาอาจจะปัดมันออกไปได้แต่นี่เป็นเปลวเพลิงลึกลับแห่งฟ้าดินและมันเป็นเปลวเพลิงลึกลับที่น่ากลัวมาก การโจมตีของเขาน่าจะไร้ผลหากเปลวเพลิงนี้เข้าใกล้เขาไม่ว่าร่างกายของเขาจะแข็งแกร่งเพียงใดเขาก็ยังคงถูกเผาเป็นเถ้าถ่านอยู่ดี ฝ่ามือของเขาสั่นอยู่กลางอากาศในขณะที่อากาศรอบๆเขาสั่นสะเทือนระลอกคลื่นอากาศกระจายไปทั่วทุกสารทิศเซี่ยถิงเวยพยายามใช้รูปแบบเต๋ามิติลึกลับเพื่อหยุดยั้งเปลวเพลิงมังกรเก้าสวรรค์ไม่ให้เข้ามา เมื่อเขาปลดปล่อยฝ่ามือแล้วเซี่ยถิงเวยก็รีบพุ่งไปยังรอยแตกของชั้นบรรยากาศอย่างรวดเร็วเห็นได้ชัดว่าเขาต้องการที่จะเข้าไปยังรอยแตกนั้นเพื่อหลบหนีออกไป แต่เขาคงประเมินพลังรูปแบบเต๋าของเขาสูงเกินไปและประเมินพลังเปลวเพลิงมังกรเก้าสวรรค์ต่ำเกินไป เมื่อร่างของเขาเข้าสู่รอยแยกนั้นเปลวเพลิงมังกรเก้าสวรรค์ก็พุ่งขึ้นไปและแผดเผาขาของเขาในทันทีเปลวเพลิงมังกรเก้าสวรรค์ยังคงลามขึ้นไปเรื่อยๆและทั่วทั้งร่างของเซี่ยถิงเวยนั้นกำลังจะถูกไฟคลอก ป้ายหยกสีทองปรากฏขึ้นในมือของเซี่ยถิงเวยและเขาก็โยนมันออกมาป้ายหยกพองตัวขึ้นและเปล่งแสงสีทองออกมาทันทีและเปลี่ยนเป็นโล่ทองคำขนาดยักษ์ซึ่งหยุดยั้งเปลวเพลิงที่เหลือ เซี่ยถิงเวยดึงดาบยาวของเขาออกมาและตัดขาตัวเองอย่างไร้ปราณีเพื่อห้ามเปลวเพลิงไม่ให้ลามขึ้นมาและร่างส่วนที่เหลือของเขาก็พุ่งเข้าไปในรอยแยกนั้นขณะที่เขาทิ้งคำพูดที่โกรธแค้นเอาไว้เจียงอี้ ราชาผู้นี้สาบานว่าในชาตินี้ข้าจะต้องฆ่าเจ้าให้ได้ ป้ายหยกสีทองนั้นถูกเปลวเพลิงมังกรเก้าสวรรค์แผดเผาไปอย่างรวดเร็วขณะที่มีเถ้าถ่านสีดำลอยคลุ้งอยู่กลางอากาศขาท่อนล่างของเซี่ยถิงเวยถูกเผาไปหมดแล้วในขณะที่ขาท่อนบนทั้งสองของเขากลายเป็นขี้เถ้าสีดำลอยไปในอากาศอย่างรวดเร็วเปลวเพลิงสีเขียวจางนั้นยังคงลุกโชนอยู่กลางอากาศและเปลี่ยนเมืองหวังทั้งเมืองให้กลายเป็นเตาอบพื้นที่ทั้งหมดตรงนั้นตกอยู่ในความเงียบสงัด มีรอยยิ้มมากมายที่ยิ้มออกมาไม่ทันไรขณะที่ความหลงไหลและความตื่นเต้นยังคงอยู่แต่จู่ๆความรู้สึกของทุกคนก็กลับกลายเป็นความตะลึงงันความสับสนและความกลัวอย่างรวดเร็ว ก่อนหน้านี้เซี่ยถิงเวยได้แปรเปลี่ยนจากผู้ปกครองอาณาจักรเป็นผู้เชี่ยวชาญและกำลังจะสังหารเจียงอี้ แต่ในวินาทีถัดมาเจียงอี้ก็ได้ปลดปล่อยทะเลเพลิงออกมาและเกิดเหตุการณ์พลิกผันทันทีขาของเซี่ยถิงเวยพิการไปและไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนไม่มีผู้ใดรู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่หรือไม่ หลายๆคนยังคงไม่สามารถตามการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งนี้ได้ทัน แต่ทุกคนก็ตระหนักได้ถึงบางสิ่งหากเจียงเปียหลีไม่หยุดลงมือในวันนี้หรือถ้าหากว่าเขาลงมือแล้วไม่ใช่คู่มือของเจียงอี้แล้วละก็เมืองหวังนั้นคงจะถูกล้างเมืองด้วยเลือดอย่างแท้จริง เจียงเปียหลีจะเคลื่อนไหวไหมแน่นอนว่าไม่ทำไมเขาจะต้องลงมือกับลูกตัวเอง เว้นแต่ว่าเจียงเปียหลีจะเป็นคนบ้าเขาถึงจะทำเช่นนั้นแต่เมื่อครู่ที่ผ่านมาเขาเตือนให้เจียงให้ระวังมันก็เป็นการกระทำที่ชัดเจนแล้วว่าเขาจะไม่มีวันทำเช่นนั้น ในเมื่อเจียงเปียหลีไม่ได้เคลื่อนไหวเจียงอี้ก็จะไม่ทำเช่นนั้นเหมือนกันเขากวาดตามองเจียงเปียหลีและผู้เชี่ยวชาญของอาณาจักรเสินบู่ด้านล่างก่อนที่จะหายไปจากตรงนั้นเจียงอี้กำลังจะไปสังหารขันทีหลิน หนึ่งในนั้นตะโกนออกมาทุกคนที่เห็นเจียงอี้กำลังมุ่งหน้าขึ้นไปยังท้องฟ้าต่างมีสีหน้าที่รับไม่ได้ความแข็งแกร่งของขันทีหลินในตอนนี้ไม่ได้แข็งแกร่งอีกต่อไป มันเหลือทนสำหรับเขาแล้วที่จะต่อกรกับสัตว์อสูรเหยาจื้อและในตอนนี้เจียงอี้กำลังจะเข้าไปร่วมสู้นั่นไม่ได้หมายความว่าเขากำลังจะตายหรือ จอมพลกองทัพทหารตะวันตกรีบหยุดเจียงอี้เร็วเข้าใช่แล้วท่านจอมพลหากท่านไม่ลงมืออาณาจักรเสินหวู่ของเราคงจบเห่แล้วเปียหลีรีบไปหยุดเจียงอี้เร็วเข้าหากอาณาจักรเสินหวู่จบเห่ ตระกูลของเจ้าก็จบเห่เช่นกันพวกเราทุกคนก็จะจบเห่ นึกถึงสมาชิกตระกูลเจียงนับหมื่นของเจ้าสิผู้มีอิทธิพลในอาณาจักรเสินบู่เริ่มตะโกนออกมาเซี่ยถิงเวยได้หายไปแล้วและไม่รู้ว่าเขานั้นเป็นตายร้ายดียังไง และในตอนนี้เจียงเปียหลีก็เป็นเพียงผู้เดียวที่จะสามารถหยุดเจียงอี้ได้เจียงเปียหลีนั้นน่าเกรงขามแต่พวกเขาไม่รู้ว่าเจียงเปียหลีแข็งแกร่งเพียงใดอย่างไรเสีย เขาก็เป็นหนึ่งในสิบอันดับนักสู้ของทวีปและเขาแข็งแกร่งกว่าขันทีหลินหลายเท่านักสมาชิกตระกูลเจียงนับหมื่นเจียงเปียหลีพุ่งออกไปหลังจากตะโกนออกมาเขาพุ่งขึ้นไปบนฟ้าอย่างไม่คิดแต่เขาก็ยังมีสีหน้าสับสน บางทีคนที่ทรมานที่สุดจริงๆแล้วจะเป็นเขา ด้านหนึ่งก็เป็นลูกชายของเขาในขณะที่อีกด้านก็เป็นอาณาจักรเสินบู่ที่ตระกูลเจียงให้คำมั่นสัญญาว่าจะจงรักภักดีมาตลอดหมื่นปีแล้วไหนจะเหล่าสมาชิกตระกูลเจียงอีกทุกๆอย่างทำให้เขาเริ่มเสียสติ เขาพุ่งขึ้นไปบนฟ้าหลายพันกิโลเขาเห็นเจียงอี้ย้ายร่างฉับพลันไปแถวแถวขันทีหลินแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าควรทำอย่างไรจึงได้แต่ตะโกนออกไปเจียงอี้หยุดเถอะ อย่าบังคับข้าเลย บังคับเจ้า เจียงอี้หัวเราะอย่างเย็นชา เขาหันกลับไปมองเจียงเปียหลีก่อนจะพูดว่า ข้าไปบังคับเจ้าเมื่อไหร่กัน หากเจ้าต้องการจะเป็นขุนนางที่ซื่อสัตย์ต่อไป เจ้าก็เป็นไปสิและหากเจ้าต้องการจะลงมือข้าเพียงอยากจะบอกว่าผู้ใดก็ตามที่มันกล้าเป็นศัตรูกับข้า แม้ว่าพวกเขาจะเป็นเทพเจ้าข้าก็จะฆ่ามันอย่างไม่ลังเล ใบหน้าของขันทีหลินชุ่มไปด้วยเลือดผมสีเทาที่หวีอย่างเรียบร้อยก็กระเซาะกระเซิงและความเร็วของเขาก็ช้าลงมาก เห็นได้ชัดว่าสัตว์อสูรหยาจื้อทำเขาบาดเจ็บเจียงอี้ไม่ให้โอกาสใดๆแก่เขาทั้งนั้น เขายังคงย้ายร่างฉับพลันไปยังขันทีหลินในขณะที่ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยจิตสังหาร เจียงอี้ข้าจะบอกเจ้าอีกครั้ง หยุดซะ ร่างของเจียงเปียหลีสั่นสะท้านและจิตใจของเขาก็ยากที่จะตัดสินใจเขากัดฟันพูดประโยคนั้นออกมา กลิ่นไอที่ปรากฏบนตัวเขาเริ่มทะลักออกมา แก่นแท้พลังของเขาก็เริ่มไหลเวียนอย่างบ้าคลั่ง ความแข็งแกร่งของเขาเหมือนดั่งภูผาซึ่งทำให้หัวใจของทุกคนสั่นไหวเมื่อเหลือบมองเพียงครั้งเดียว ไอหมาแก่หลินตายซะ ดวงตาของเจียงอี้เย็นชาและเขาก็ไม่ได้มองเจียงเปียหลีอีกเขาย้ายร่างฉับพลันไปปรากฏอยู่ด้านหลังขันทีหลิน ราชันสัตว์อสูรเข้าขากับเจียงอี้อย่างสมบูรณ์เขาบนหัวของมันแผ่ลำแสงสีขาวออกมาและยิงตรงไปยังขันทีหลิน ในขณะเดียวกันร่างของมันก็กลายเป็นเพียงภาพติดตาซึ่งทำให้ขันทีหลินไม่ทันได้สนใจเจียงอี้ที่อยู่ข้างหลังเขา จอมพลกองทัพทหารตะวันตกเจ้ามัวรออะไรอยู่ ขันทีหลินรู้สึกได้ถึงอันตรายที่กำลังคืบคลานเข้ามาขณะที่เขาร้องโหยหวนออกมาด้วยความสิ้นหวังเจียงเปียหลีเคลื่อนไหวแล้วกลิ่นไอที่ตัวเขาระเบิดออกมา กลิ่นไอของเขานั้นน่ากลัวเป็นอย่างยิ่งและสามารถยับยั้งกำลังของศัตรูได้ มือทั้งสองของเขามีแสงสีดำสว่างขึ้นขณะที่เขายกฝ่ามือขึ้นและปลดปล่อยฝ่ามือไปบนท้องฟ้า ฝ่ามือนั้นดูแปลกมากมันหายไปทันทีที่เขาปลดปล่อยฝ่ามือออกมา ในวินาทีต่อมามันก็ไปปรากฏอยู่เหนือเจียงอี้ขณะที่มันกระแทกออกมาดัง กลิ่นอายนั้นได้ปกคลุมเจียงอี้เอาไว้ ฝ่ามือสีดำขนาดใหญ่นั่นแผ่ความรู้สึกเหมือนมันสามารถทำลายล้างทุกสิ่งได้ เจียงอี้หยุดเสีย ข้ายังพอไว้ชีวิตเจ้าได้ เสียงคำรามของเจียงเปียหลีดังขึ้นแต่เจียงอี้หัวเราะเยาะขณะที่ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเย่อหยิ่งเขาหาได้สนใจฝ่ามือเหนือร่างเขาไม่และปลดปล่อยฝ่ามือออกมาหลายฝ่ามือไปข้างหน้า เปลวเพลิงมังกรเก้าสวรรค์ที่ปกคลุมไปทั่วท้องฟ้าแผ่กลิ่นไอแห่งการทำลายล้างออกมาเพียงพริบตาเดียวเปลวเพลิงก็ลุกท่วมตัวขันทีหลิน ขันทีหลินบาดเจ็บสาหัสอยู่แล้วและสัตว์อสูรหยาจื้อก็ยังใช้วิชาอสูรของมันอีกครั้งทำให้ขันทีหลินไม่สามารถป้องกันเจียงอี้ได้ เมื่อขันทีหลินเห็นว่าเจียงเปียหลีโจมตีเจียงอี้ เขาก็คิดว่าเจียงอี้จะหลบหรือหนีไป เขาไม่ทันได้คาดคิดว่าเจียงอี้จะเมินเฉยต่อการเอาตัวรอดเพื่อจะเผาเขาให้ตายจริงๆทันใดนั้นร่างของขันทีหลินก็ถูกปกคลุมไปด้วยเปลวเพลิงมังกรเก้าสวรรค์และกลายเป็นเถ้าถ่านอย่างรวดเร็ว ผู้เชี่ยวชาญขอบเขตจินกังนั้นมีความแข็งแกร่งมากกว่าขอบเขตเสินโหยวหลายเท่านักและการโจมตีรูปแบบเต๋าของผู้เชี่ยวชาญขอบเขตจินกังนั้นโหดร้ายกว่ามาก แต่ไม่ว่าร่างกายของผู้เชี่ยวชาญขอบเขตจินกังจะแข็งแกร่งเพียงใดมันก็ยังคงเป็นกายหยาบมันจะยังคงได้รับความเสียหายอย่างเช่นจูก๋อชิงหยุนที่ยังถูกคนอื่นทำให้ขาของเขาพิการได้ ในเมื่อมันเป็นเนื้อหนังมังสามันจะต่อกรกับเปลวเพลิงมังกรเก้าสวรรค์ที่แข็งแกร่งกว่าเพลิงโลกานับร้อยเท่าได้อย่างไร หากเป็นผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียนจุนพวกเขาจะไม่ถูกเจียงอี้เผาจนตาย ผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียนจุนนั้นสามารถใช้แก่นแท้พลังสร้างโล่ป้องกันศักดิ์สิทธิ์ได้ ตราบใดที่แก่นแท้พลังยังไม่หมดลง โล่ป้องกันศักดิ์สิทธิ์นั้นก็จะไม่มีวันถูกทำลาย และตราบใดที่มันยังไม่ถูกทำลายเปลวเพลิงมังกรเก้าสวรรค์ก็จะไม่สามารถสร้างความเสียหายให้แก่ร่างกายของพวกเขาได้ไม่ว่ามันจะร้อนเพียงใดก็ตาม ขันทีหลินตายแล้ว เจียงอี้ก็ผ่อนคลายลงเช่นกันเขาไม่ย้ายร่างฉับพลันอีกต่อไปและทำแค่เพียงมองไปยังฝ่ามือสีดำขนาดใหญ่ที่กำลังพุ่งเข้ามาหาเขาอย่างสงบฝ่ามือสีดำนั้นเร็วเกินไปแม้ว่าเขาอยากย้ายร่างฉับพลันเขาก็ไม่สามารถทำได้ หากเจียงเปียหลีต้องการสังหารเขา เขาก็ทำได้เพียงยอมรับชะตากรรมนั้น เจ้าลูกอกตัญญู เจียงเปียหลีทำได้เพียงมองขันทีหลินตายไปเขาโกรธจนร่างกายของเขาสั่นเทา และในที่สุดเขาก็ร่ายผนึกฝ่ามือแปลกๆและฝ่ามือขนาดใหญ่ที่กำลังจะฟาดใส่เจียงอี้ก็หายไปในอากาศ ถึงกระนั้นอวัยวะภายในของเจียงอี้ก็ได้รับบาดเจ็บจากกลิ่นอายนั้นจนกระอักเลือดออกมา เขาหัวเราะอย่างเย็นชาขณะที่หันกลับไปมองเจียงเปียหลีก่อนที่จะพูด ฮ่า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 ทำไมไม่ฆ่าข้าซะละ ปล่อยมันมาอีกสิหากเจ้ากล้า เจียงเปียหลีมีสีหน้าเศร้าหมองเขาโบกมือด้วยความโกรธและพูดว่า ไสหัวไปไสหัวไปเดี๋ยวนี้ อย่าให้ข้าพบเจ้าอีก ส่งหลิวอี้มาซะเช่นนั้นข้าก็จะไม่มีวันไป หากเจ้าต้องการสังหารข้าก็ลงมือซะ หลังจากทิ้งท้ายด้วยคำพูดเหล่านั้นไว้ เจียงอี้ก็ย้ายร่างฉับพลันไปหาสัตว์อสูรหยาจื้อโดยไม่สนใจเจียงเปียหลี เขาควบคุมสัตว์อสูรหยาจื้อให้บินลงไปข้างล่าง สัตว์อสูรหยาจื้อพุ่งลงมาจากระยะทางหลายพันกิโลเมตร สายตาเย็นชาของเจียงอี้กวาดผ่านผู้เชี่ยวชาญอาณาจักรเสินบูทั้งหมดขณะที่เขาตะโกนออกมาอย่างเย็นชาว่า ขันทีหลินตายแล้ว ในอีกสามสิบนาทีหากพวกเจ้าไม่ส่งตัวหลิวอี้มาให้ข้า พวกเจ้าก็จงรับผลของพวกเจ้าซะ เจียงเปียหลีก็เหาะลงมาเช่นกันสิ่งที่ทำให้ทุกคนประหลาดใจคือหน้าอกที่ชุ่มไปด้วยเลือดของเจียงเปียหลี ผิวของเขาซีดมาก จนดูเหมือนว่าเจียงอี้ทำให้เขาได้รับบาดเจ็บสาหัส หาตัวหลิวอี้เร็วเข้าแล้วส่งเขาให้เจียงอี้ เจียงเปียหลีจ้องไปที่เจียงอี้ก่อนจะออกคำสั่งจากนั้นเขาก็บินกลับไปในวังหลวง เจียงอี้นั้นตระหนักได้อย่างรวดเร็วและต้องลอบยกนิ้วให้เจียงเปียหลีอย่างเงียบๆเจียงเปียหลีหลักแหลมมากแผนการทำร้ายตัวเองนั้นยอดเยี่ยมจริงๆไม่พียงแต่เขาจะสามารถปกป้องตระกูลเจียงได้ แต่เขายังสามารถป้องกันสถานการณ์ที่น่าอึดอัดและจากการที่ต้องปะทะกับเจียงอี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามคนข้างล่างก็ยังได้ยินเสียงคำรามที่ก้องกังวานของเขา และฝ่ามือสีดำขนาดยักษ์ของเขานั้นก็น่ากลัวและน่ากดดันมาก ทุกคนยังคงเห็นว่าเจียงเปียหลีได้เคลื่อนไหวแล้วและพวกเขาจะไม่มีข้อกังขาใดๆผู้เชี่ยวชาญทั้งหมดจากอาณาจักรเสินวูต่างหวาดกลัวเป็นอย่างมาก ทำให้เซี่ยถิงเวยไม่รู้ว่าอยู่หรือตายพร้อมทั้งสังหารขันทีหลินและตอนนี้แม้แต่เจียงเปียหลีก็ยังได้รับบาดเจ็บสาหัสเช่นกัน ความแข็งแกร่งของเจียงอี้น่ากลัวเพียงใด ปีก่อนเขาเป็นผู้ไร้เทียมทานของขอบเขตเสินโหยว แล้วจะเป็นไปได้ไหมว่าปีต่อไปเขาจะกลายเป็นผู้ไร้เทียมทานในเหล่าผู้เชี่ยวชาญขอบเขตจินกัง
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ